แดดคัก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศทงไฮทงหน้าอีสานบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมค่ะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะมื้อนี้หาลอทงลอทา หาส้มหัวส้มสวนค่ะ และชมควายนะคะควายงามแบบบานๆแต่บ่ธรรมดานะคะ อยู่พิกัดบ้านโนนคา ตำบลโพสี อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่หน้า พี่ติ้งนะคะ ไปรับไปชม นำกันค่ะพี่น้อง โอ้ย สวัสดีค่ะพี่
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีหน่อยจ้า แนะนำตัวจักหน่อยเลยเลย
จ้าแม่ติงเด้อบ้านโนนข่า
จ้า พี่ติ้งวันนู้นค่ะนี่ละ
จ้า
พี่คัดก็บอกแล้วเนาะ
พี่กัดบอกแล้ว
อืมเอาซื้อเด่นนี่ละ นี่ค่ะ อุ้ยคืองามเถีย ปลูกเลยจักเดือนนะคะนี่ ส้มบักพริกบักพร้าอยู่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง พูดละ ได้อีกประมาณจักเดือนสิได้เก็บหน่วยมัน
ประมาณสองเดือน
อายุมันสามเดือนกว่าบ่มันสิเป็นหน่วย สี่เดือนได้เก็บ
สี่เดือนนี่ล่ะ
อืม หวยตัวนั้นเถิกง่ายบ่เอ่ยพุ่น
ใช่นั่นละเจ้าหน่อย
อืม ไปเบิ่งตัวนั้นเนาะ เจ้าน้อยน่ะ เปิดราคานำบ่เอ่ยตัวใหญ่
อ๋อ เอามาไว้ที่พ่อ
เป็นพ่อพันธุ์บ่ โอ้ยเจ้าน้อยที่เคยทายแต่กี้ แต่ว่าโตบ่น้อย <laughs> บักพริกพูดจักไร สามไร่นะคะพูดละ โอ้ยตาอ่อนสอนสะออนพี่น้องเอ้ย แป้นดีขนาด บ่มีหญ้าเลยเพิ่นเฮ็ดดีหลาย เอาหญ้าเอาโยงดีหลาย
ไปบ่ได้ค่าโควิดก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้า เด็กหญิงพัด เพื่อนของพลอยชมพู พลอยชมพูเป็นลูกสาวโบแฟมิลี่ วันนี้ไม่ได้มาด้วย อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าค่ะพี่น้อง อยู่กับช่องโบแฟรี่ยืนอยู่หันละยืนอยู่หันละ นี่เด้อค่ะ เจ้าน้อยแต่ตัวไม่น้อยนะคะเนี่ย ป้าติโถใหญ่กว่าเก่าหลายเนาะเอ๋ยเนาะ
ใหญ่กว่าเก่า
เป็นพอพันธุ์เนาะ
ได้ลูกแล้ว
ได้ดูจักโต
สอง
อยู่นี่แม่นบ่
อยู่นี่
จังไปรับชมน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง ป้าติโถ เปิดราคาอยู่บ่เอ๋ย
บ่ เอ้า กล้วยคืออันนั้น
ตาแดงเก็บตา
เจ็บตา บ่
สงสัยใหม่ทางตาเนาะ
ไม่ทางตา
มาลงมาอยู่บ่ลูกมาติ
หาลงมาเบิ่ง
มาติ คนหูตัวนี่บ่ตื่นเลย คนหูแห้ง คนหูแห้งครับ มารับมาชมมารอทงรอท่าไปสลับพี่น้องเอ้ยโควิดไปไสมาไสบ่ได้
คืนนะ
<laughs> เห็นว่าข่อย
เอออยากออกกล้องบ่
ข่อยเอื่อยเพิ่นก็งามอีกขอกหนึงนะคะก็ได้มาถ่ายพี่น้องรับชมนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยงามแบบบานๆเนาะค่ะ ไปเบิ่งผลงานลูกของเพิ่นค่ะบัดนี้ ตัวนี้คือเจ้าหน่อยเนาะ
เจ้าน้อย
อายุ
สามสี่สามปีกว่า
สามปีกว่า
สิเข้าสี่ปีแล้วล่ะ
จ้ะ สูง
สูง
ประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ร้อยสี่สิบบวก
ค่ะ ไป ไปเบิ่งคุยแม่บัดนี้
อืม
อุ้ยพี่น้อง
ห่วยที่ใด
ห่วยห่วยห่วย มาเบิ่งหวยเบิ่งจาน หวยเบิ่งจานหน่อใหม่ มาหาแถวนี้แล้วเนาะ ยามยามฝนหน่อใหม่เกิด ปาดที่โท ผู้ละหวยเบิ่งจาน ขออนุญาตบัดคำเด้อผู้ขาเอ้ยลูกร้านมาถ่าย <laughs> แต่ขี่เคยมาหาหน่อใหม่ยังได้หลงอยู่แถวนี้ บ่จักว่าหน้าผู้ใดในแถวนี้ นี่
อันนี้ก็
นี่ต้นนี่ ต้นดอกแค่ว่าเฮอนี่เหรอ นี่
บ่แม่น
ลำ ใหญ่ๆนี่
นั่นนั่นต้นดอกแค่นั่น ต้นแค่ปลา
อ๋อ ฝุ่น
ดอกกาแฟ
จักหน่อยมันบ่มันสิออกดอก
เล็กน้อยนี่ละเดือนหกนี่คือ เดือนหกยังสิออก
ดอกแค่กินกับปน มาหาเอาอุ้ยอีหยังนี่เอ้ยต้นหยังนี่ มะกอกบ่
ต้นมะกอก
อุ้ย
มะกอกตำบักหุ่ง
เอาคือสิเอาไรบัดเนี่ย
ขามันโลนสุดแล้ว
อุ้ยมันบ่โลนบ่เอ้ย อุ้ยเก็บให้แม่ในลูก แม่สิมาตำบักหุ่ง อุ้ยต้นมะกอกค่ะพี่น้อง คือดีแถบมะกอก อืมตำบักหุ่งแซ่บแต่ได้นี่ นี่ต้นมะกอก นี่เงามัน นี่ พุละหน่วยพี่น้องหน่วย อุ้ยหน่วย
หลายอยู่
พุละพุละพุละ โอ้ยผู้ใดอยากบักกอกก็มาเด้อบาดนี้ เอ้ยติงสิเก็บขายให้ <laughs> คือสูงแท้เราเป็นแต่เอาหยากเนาะหยามอยาก
ยามอยากกระถามันโลนผุนแล้ว
โอ้ย
มันได้เท่านี้
นี่เบิ่งหน่วยคักๆวันนี้ นี่คือ บักกอกนะคะ
ปักกอก
<laughs> บักกอกได้ขี้
แต่เท้า
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าว่าบักกอกใส่หัวมึงเด้ มันคือกันอยู่แล้วก็บักกอกอันนี้ <laughs> คนละอย่างเนาะ
เอามากอกนี่ด้านมันว่าหน่วยมัน
ค่ะ อุ้ย
ทายเบิ่งที่แบบ
แม่นทายแล้ว
ขามันโลน
ผู้ละผู้ละ โอ้ยเสียแล้วไม่สาวมันยาวๆมาต่อยเลยนี่
ตอยมันก็อันนี้บ่ได้มันบ่ถูก กะตำบ่ได้
อืม
ถ้าเฮาบ่
บักกอก จะเอาไปใส่ตำบักหุ่งกินให้พี่น้องเบิ่งจังมือ
มาก็แลมัน
นี่ บรรยากาศมันคือเทียงเพิ่น แนมขึ้นไปหันก็จะเป็นเถียงค่ะ เถียงหลังบักใหญ่หนึ่ง นี่จะเป็นหวย หวยอ้อมหน้าเลย แห้งแล้งแล้วยามแล้งเนาะ อัน ของบ่มีเนาะแถวนี้เลยเนาะ
นี่ก็คือ เจ้าเสา
นี่คือเจ้าเสา
ลูกขายแล้ว
นี่คือเจ้าเสานะ
เจ้าเสานี่ก็ฮู้
เจ้าเสากับคนหูค่ะ นี่
แต่ดูจับบ่ได้
เขาลมๆ เป็นควายบ้านๆนะคะ แต่รูปหล่ออยู่
เสื้อหยอดมาจับได้
อายุเท่าไหร่น้อง
สามปีกว่า
น้องพัด
สามปีกว่า
สามปีกว่า อ่าควายบ้านๆเท่ากับซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย ถือว่างามเลย เจ้าเสา
นี่นี่ไปแบบฮะ
<laughs> เจ้าเสาอย่ามาใกล้นะ แม่โบกลัว ไปไปเบิ่งแม่พันธุ์พุ่น นี่คือต้นดอกแค่
ต้นดอกแค่ นี่ต้นหนึ่ง
ดอกแค่ บ่ทันได้เป็นหน่วยเป็นดอก
แค่ปลา
แค่ป่านะคะ
แค่ปลา
นี่น่ารักมาก
นี่ลูกเพชรหน้าคึมนี่
ตัวที่หนึ่งนี่บ่
ตัวที่หนึ่งนี่นี่นี่ย่างมานี่นี่เพชรหน้าคึมเจ้าแปด
ข้างซ้ายนี่ เจ้าแปดค่ะเนี่ย
ปีหนึ่งวันที่แปดบางหัน
ในปีหนึ่ง
ตอนนั้นเจ้าอาทิตย์ออกได้เดือนหนึ่ง
ตัวนี้หน่อยนี่
แม่นตัวหน่อยๆนั่น
เจ้าอาทิตย์
เจ้าอาทิตย์
เป็นลูกของพ่อพันธุ์ตัวบังหันบ่
แม่น
นี่เจ้าอาทิตย์นี่ค่ะตัวขาวๆนวลๆนี่ โอ้ยมีแต่คนรอๆอืม
ออกได้เดือนหนึ่ง
ตัวนี้คือแม่จันแรมเนี่ยอยู่กลางเนี่ย
สาวหน่อยจันแรมนั่นล่ะ
แม่สาวน้อยอายุเท่าไรเอ่ย
ปีเจ็ดเดือน
หนึ่งปีเจ็ดเดือน แม่สาวน้อยจันแรม สวยงามแบบบ้านๆนะคะหมอหน่อยๆนี่คือตันจะดื้อดีแท้เนี่ย
หมอหน่อยๆได้เดือนหนึ่งสินี่
โอ้
เจ้าอาทิตย์
ลูกพ่อพันธุ์ตัวแรกที่เฮาทายนะพี่น้อง ให้ลูกงามอยู่ในจังนี้หมอเนี่ย แม่เพิ่นแม่เพิ่น เป็นผู้ใดแม่เพิ่น
ปลานิ่น
โอ้ปลานินจังไปเบิ่งค่ะแม่เพิ่นแม่อันของจันแหลมกับอันเจ้าอาทิตย์นี่เนาะนี่แม่ใหญ่ อายุจักปีละเอื้อยควายแม่ตัวนี้ ลูกจักโต
ลูกมาอยู่นี่ได้สามตัว
ลูกจัก สามโตเนาะ
จ้ะ อยู่นี่ได้สามตัว
สถานะท้องว่าง
ท้องว่าง ลูกเขาก็ได้เดือน
อืม ลูกเดือนหนึ่งพุ่นล่ะ เจ้าอาทิตย์อุ้ยเป็นตาสร้างแห่งเนาะ นี่ล่ะเพิ่นแล่นมาหาแม่เพิ่นละบัดนี้ งามหลาย เสือกเพิ่นไปทางใดละเอ่ย
นั่นเด้อยู่สัก
เพิ่นสิบ่มาหาหนูบ่ แม่ทายเด้อเด้อ แม่ทายเด้อ นี่ แม่ทายเด้อลูก นี่คือปลานิลเป็นแม่ แม่ใหญ่อยู่นี่ ลูกเพิ่นที่หนูทายมาบางหันก็สิมี เจ้าอาทิตย์ที่อยู่ข้างเพิ่นแล้วก็ แม่สาวน้อยจันแรมนั่นก็งามคือกัน แปลว่าแม่นี่ให้ลูกงามอยู่
เฮ้ย
นี่ เสือก
มันเห็นหมา
เสือกผ่านคอลูกได้นี่ นี่ สวยมากสวยมากเสือกผ่านคอเธอ <laughs> สูงว่าเป็นสี่ร้อยเกือบสี่สิบพุ่นบ่
สี่สิบแหละ
ค่ะ โอ้ยงามหลาย กล้วยหลายโตค่ะเอื้อยเพิ่นเลี้ยงอยู่นี่ ออกนอกออกแนวขึ้นมาเพิ่มเรื่อย สายพัฒนาค่ะ สายพัฒนาแล้วก็อนุรักษ์ อนุรักษ์ควายไทยเฮาไว้เนาะ เลี้ยงได้สิหลายๆเติบก็เนาะเอื้อยเนาะจังสิปล่อยเนาะ
ถ้าได้ราคาก็ปล่อยคือกัน
ค่ะคันไหนราคาก็สิปล่อยอยู่เพิ่นว่า ถ้าพี่น้องสนใจจึงโทรมาถามเอาบ่เอ่ยมีหลายตัวอยู่เนาะบ่เทื่ออยากปล่อยตัวใดจึงเว้ากัน
ยังค่อยบอกกัน
ขอเบอร์นี่จ้ะสัน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
หกศูนย์สองเจ็ด
หกศูนย์สองเจ็ดติดต่อได้ที่พี่ติงเนาะบ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะจ๊ะนะจ๊ะอุ้ยพูดละปาดที่โทที่ท่าพุทธังกะละมัง
ยังอีกตัวหนึ่งยังอีกแม่หนึ่งลูกเจ้าน้อย
อืมไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งค่ะสุดท้ายบ้านนี้
เมฆหมอกมาแล้ว
พูน
หมอก <laughs>
เมฆหมอกต้องได้ออกแล้ว
ปาดที่โทต้นผักกระเดาก็มีวันนี้พี่น้อง
เป็นดอก
<laughs> อุ้ยความเป็นดอก เอาให้แม่ในเด้อพัดจังหน่อยจังหน่อยฮะเอาอันนี้อีก <laughs>
เอาผักกระเดาไหมหนู
ฮะผักกระเดาพร้อมได้แบบนี้มึงหันเป็นได้บักกอกนะผักกระเดามึงกินกับลาบเนื้อนี่เอ้ยจำจุให้พี่น้องเบิ่ง
นี่นี่เด็มาละก็เขากล่อง
ตัวนี้เป็นลูกของแม่นี่บ่
แดน
อืมตัวที
หมดแล้ว
ตัวที
แต่ว่ามันเสร็จไทยเรียบร้อย
ลูกเพชรนะคือมนั่น
เพชรนะคืมเนี่ย
แม่เพิ่นก็อยากน้อยแน่เนาะ
แม่เพิ่นอยากหน่อย
นี่
มันได้ปีละลูก
ปีละลูกให้ลูกดี
ให้ลูกตัวนั้นออกวันที่แปดมกราตัวนี้ออกวันที่เก้ามกราบางหัน
ค่ะ
ไปดูมันตีละหนู
ตัวนี้ห่อก็ออกได้สี่มือ
เขาจะออกได้สี่มือ
อืม
ตัวนี้หู
เป็นข้วยเทิกอีกแล้ว
ค่อยเทิกอีกแล้ว
กอดได้ไรอยู่อ่ะ
อืมตัวนี้แม่ยังนกพาด
แม่สาวชื่อสาว
ซื้อสาว
ลูกเจ้าน้อยนี่ชื่อหมอก
ซื้อหมอก
ซื้อเมฆ
เมฆหมอก
ขาแข็งใหญ่อยู่ตัวล่ะ
นี่ลูกเจ้าน้อย
ลูกเจ้าหน่อยอีกตัวหนึ่งเจ้าหน่อย
ซื้อเมฆหมอก
พอพันธุ์ประจำขอกอยู่นี่ขาดว่าเที่ยวนาสิถ้าพ่อพันธุ์ดังๆเนาะเอ๋ยเนาะ
นั่นละว่าสิทับพ่อพันธุ์ดังๆ
อันนี้คือพ่อพันธุ์บานๆได้ค่ะนี่จำนี่เนาะพ่อพันธุ์บานๆก็ยังงามอยู่ได้นี่
มึงหู
สูงอยู่ได้นี่หนูว่า
หู
สูงอยู่สูงอยู่
เอ้าหูดำเถอะนะ
แต่ว่าเธอสิบ่อวบปานใดเพราะว่าก็บ่ได้ให้กินแบบสมบูรณ์เนาะมันหลายโตเนาะเอ๋ยเนาะ
หลายตัว
ก็เลย
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
เดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่เองเพิ่นปาดติโถ
นี่ลูก
สุกลูกมาให้เบิ่งนำได้
ลูกเพิ่นสองโตนี่บ่เอื้อย
แม่นสองตัวนี่
เฮาก็ได้ลูกสองโต
ตัวนั้นเพชรนาคึมผู้ใหญ่
โอ้คือมืดแท้นี่พี่น้อง
ผู้ใหญ่นี่เพชรนาคึมได้ปีหนึ่งปีหนึ่งวันที่แปดค่ะ
ค่ะ จ้ะนี่
ตัวนี้ได้สี่มือจะเมฆหมอก
นะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณเรื่อยให้มาทาย เลาะเด่นมาเด่น มาชมเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะ
จ้า
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ นี่คือ
ผักกระเดา
มันตาที่นี่สิขึ้น
ผักกระเดา
<laughs> สิเอาผักกระเดาเมื่อค่ะวันนี้ สำบายดีสวัสดีค่ะ